สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ชมรายการคิดที่เก็บบอลเทนนะครับผมนี่เรากลับมาอยู่ช่วงขนหัวลุกอีกแล้ว และอยู่กับคุณไอซ์อยู่กันในเกมDrippler part ที่1นะมันคงมี part เดียวละมั้งโอเคป่ะแล้วตัดตอนนี้เราเข้าไปในเกมแล้วเหมือนเดิม นะจ๊ะ โอเคเรามาต่อนะเข้ามาในเกมละ
สายล้างแถบแล้วนะ บอกทีว่าเลือด้
โอ โหไม่ใช่วิ่ง
ที่วิ่งเหรอ
คลิก the certain เพื่อเก็บอะไรสักอย่างแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามอย่างหนึ่ง
ว่า
ตายกี่รอบก็ได้ใช่ไหม
น่าจะ
ดีเลยอ่ะ
มันมีเทปกับ key ต้องเก็บเว้ย Hide behind wall ฮะ ให้เอาซ่อนใต้กำแพงกูเจอกุญแจเว้ย
โอ้
เออ
นี่อะไรเนี่ย
มีไฟฉายไหมอะ
power box ไฟฉายมันเปิดอยู่นี่
อ๋อไอ้มันบอกให้เก็บ 10เทปเว้ย
เฮ้ย
อะไร
10ครับ10เทป
อืม เออได้กูกุญแจให้กูได้กุญแจมาละเดี๋ยวกูดู
มีป้าย missing ด้วย
ไหนป้ายมิสซิ่งวะ
นี่ไง name Steven missing since August 13 1993 of January age 19 gender male ตาสีน้ำตาลผมสีน้ำตาลสูง152
993 มึงเตี้ยงวะ 152
ไม่ใช่ เวท น้ำหนักนี่ว่า
โห
เดี๋ยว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 ตอน152จริงเหรอวะ
ไอ้
คุณพี่เป็นเนี่ย อะไรอ่ะ
โหเสียงเปิดประตูโคตรน่าเกลียด
มันกำลังอ่านมันกำลังอ่านอยู่เฮ้ย สูง6 ฟุต ไม่ใส่
โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย6
แว่นตาเอ้ย
ฟุตเนี่ย
ราอ๋อไม่ใส่แว่นตานี่ว่า ทัตทูไม่มีสแกคืออะไรวะ
ไหน
แล้วอ่านดิ
ไม่กลัวอะไรเลย ความกลัว
อ๋อ
ไม่มีแทททูใส่กางเกงขายาวเสื้อสี
ใส่ขายาวสีดำแล้วก็เสื้อสลีป
ไม่มีอะไรปะ
ท่านบอกอย่างนี้อาจจะจำเป็นก็ต้องจำเป็นต้องก็ได้นะ
มันบอกว่าให้เราซ่อนใต้อุ้ยไอ้เพิ่งไปดิมีกุญแจ
แล้วซ่อนเหรอ
ให้ซ่อนหลังกำแพงอ่ะมันเขียนว่า hide
ทางกำแพงไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่กูว่ากูปิดอันนี้ดีกว่าไหม ไปทางที่ว่าควรไปดีกว่าเอออย่าไปทางที่ไม่ควรไป
ไปทางไหนก่อนนะ มันมีทางที่ควรไปด้วยเหรอ
อยู่ไหนมึงอ่ะ
รู้สึกก็มีแต่ทางที่มีคนไปทางนั้นนะ
นี่ทางนี้นี่ก็ทางนี้โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อะไรโน้ตอะไร
กดอ่ะ hide ไม่ hide hide behind นั่นไหน
อ๋อ High Behind Wall คืออะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ ฮะ มีกูปริศนาด้วยอ่ะเข้ามาก่อนเร็ว
ไปดิ
ปิดไม่ได้ด้วย
น่ากลัวว่ะ
beans ไอคานะฉันยังไม่หิวอ่ะ
ขนาดอะไรวะไม่เห็นมีสักอัน
นี่ไงตรงกดตรง bean
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เออ เฮ้ย วอลป่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเว็บป่ะ This place was originally not part ของแพงคืออะไรวะ
อ๋อคือ
แอบหลังประตูเงี้ยเหรอมันเดินเข้ามาแอบหลังประตู
นี่มันก็ เขาบอกว่า
เงียบดิ
เขาบอกว่าที่นี้เนี่ยไม่ได้รับความเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้รับ
ความสะอาดมานานเลย
ไม่ได้รับความเอาใจใส่
มันล้าง
โอ้ my fucking god
เอาขวดเหรอ
ฮะ storage room
เอ้ย
อะไร
ตัวอะไรนี่ ไปดีกว่ารอก่อนเราด้วยเราด้วย มึงมีตัวอะไรจะวิ่งผ่านหน้าไปด้วยเอ้ยหนูกรอส
storage room อะ มันยังไม่หิวอ๋อมันต้องกินด้วยเหรอ
เมื่อกี้มีตัวอะไรวิ่งผ่านหน้าไปรู้เสียงแดง
โอ้แพงสีแดงเหรอ
อืม
ฮะ
อะไรอ่ะ
นั่นมันโมฮัมหมัดซาร่าหรือเปล่า
อืมมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
มึงกลับแอนฟิลด์ไป
มันแบบ เอาไอพีเดี๋ยวนี้เลย มาอยู่นี่เดี๋ยวเจ็บ
มีแอนฟินโด ฮะคืออะไรอ่ะ
ฟีโดฟีโดนี่เป็นหมาหรือแมวหรือตัวอะไรวะนะ
ซู <laughs> My
ไม่
Scary Night เป็นค่ำคืนที่โคตรที่จะน่ากลัวเลยของฉัน เสียงอะไรวะ อ๋อเดิน เดินไปบนเตียงมันก็เดินบนเหล็กเลย จะแอบยังไงวะ
เอาตัวเข้าห้องก่อน เฮ้ย
A Letter Uninteresting Painting เป็นภาพที่ไม่มีความน่าสนใจเลย จะบอกกูทำหอกอะไรวะ
ภาพมันจะสวย
โคตรแค่ ข้างนอกอ่ะนั่น
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ย
กุญแจวะ โอ้โหพูดเสียกุญแจล็อกนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยแอบหลังกำแพงคืออะไรวะ
เออกูก็งงมีแอร์ด้วย
หมายถึงว่าเปิดประตูมาแล้วแอบอยู่หลังประตูเนี่ย
ใช่เหรอวะมันดู
ไม่รู้
ไร้สาระมาก ไม่มีอะไรหรอกมั้งปะ ห้องเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะมีอะไรด้วยอะ มีเหล้า มีอะไรอะ
นบ
ไม่หมายความว่าอะไรวะ
ทำไปไม่ได้ปะ
ไม่ไปเหรอ
โอ้โห ขโมยเทียนสักอันได้ไหมวะ
คัสเซ็ต อะไรนะ
ขโมยเทียนไปสักอันเอ้ยนี่กุญแจ
ไหน
อยู่นี่อยู่นี่เก็บมาละ
ไหนวะมึงอะ
อยู่นี่อยู่นี่เดินออกมาดิ นี่ทางนี้เมื่อกี้กุญแจอยู่นี่เก็บมาละ วันเนี้ยทั้งกล่อง บนลังเนี่ย
แล้วหลังไปไม่ได้เหรอ
เก็บมาละ เรากุญแจเปิดดูสิ
เปิดอะไรเอาเปิดตรงนู้นเหรอ
yes อ่ะเนี่ย
ฮะแคสเซ็ตเทป
โอ้ยตกใจเลย แต่ว่าต้องตรงไปแล้วสินะ อืม
ลงขวาให้ ไม่มีอะไรปะ
ต้องตรงไปอ่ะมัน อ่า ระวังซ้าย
ฮะ ห้องต้มคืออะไรวะ boiler
ระวัง
คือถ้ามันมาคือมันจะมีรูปแบบ
ไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ไม่เคยมันไม่เคยไล่
หน้าจอ หน้าจอจะยืดด้วย
มันไล่มึงคนเดียวไม่เคยไล่กู
ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยน่าขยงว่ะ81393ไอ้กูจดไว้
บอกว่า ฮะ
81393
8139 แผะไข่วะนะ
รหัสเหรอ
น่าจะรหัสแหละ
81393หมายความว่าอะไรวะ
ไม่น่าเป็นอย่างอื่นได้หรอก โอ้โห
โคตรกว้างเลยเหี้ย
มีสองด้วยเฮ้ยกุญแจ เฮ้ยไดโนเสาร์
แจเก็บมาละ
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
I wonder where
ข้างล่างมีห้องข้างล่างมีห้องหนึ่งที่ยังไม่ที่ต้องใช้กุญแจอยู่
อ๋อไอ้โนบอันนั่นเหรอ
ไม่ใช่โน้ตดิมันจะถ้ากุญแจมันจะขึ้นรูปกุญแจเวลา
ไอ้เหี้ย
เจอมีอะไรก็บอกด้วยละกัน
ไม่ต้องเป็นกูวะไอ้เหี้ยตู่
เจอแก้วเหรอ
เธอไปตามกูวะ
อ๋อ
นี่ทางนี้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 เนี่ย เสียงเหี้ยอะไรวะไอ้
รู้พูดเหรอ
เสียงมันเหมือนมันมา
เออ
ใช่เหรอมีเหรอ
ไม่เสียงมีเฉพาะตอนเดินเข้ามาด้วย
มึงไม่ได้เปิดไฟเลย มึงอยู่ไหนเนี่ย
เดินเข้ามาเมื่อกี้ อยู่นี่อยู่นี่นี่
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเนี่ย
โอ้โห เจอประตูปิ้น
ฮะ
ประตู
<gasps> เกือบตายอะไรอะ
มีไอ้เทปเทปเทป
เทป I can hear his breathing in the next room.
เก็บดิเก็บดิ
May God help me because
เอ็ม เอ็มเอ็ม
ฉันได้ยินเสียงเขาหายใจ มันอยู่ในข้างห้องข้างๆ ขอพระเจ้าช่วยฉัน อะไรวะ ห้องข้างๆเหรอวะ
ห้องฝั่งนู้นมีห้องอยู่ เห็นปะ อ้าวไม่ใช่ห้องเหรอ
ไม่ใช่นี่ตู้ กูว่าไปต่อได้ปะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดิม
อะไรใช่ไงก็อันเนี้ยที่เดิม
อ๋อ
อันนี้คือห้องกลางที่เราเกิดเว้ย
แต่ว่าเรามาทางนี้ต่อใช่ไหม
กูเห็นมันวิ่งไปวิ่งมาเลยอะ
โอ้
เห็นไหม
ลองกะจังหวะดีๆเราวิ่งมา
วิ่งไปทางไหนอุ้ยเหี้ย
เปิดเลยละห้องซ้ายเปิดเลยละ เข้ามาเข้ามา
เวลา
จุดตัวไม่ได้ด้วย
แคสเทป
เนี่ยเทป มีอะไรให้อ่านเดี๋ยวเป็นอ่าน
เจอนี่อันนี้เว้ยมันซ่อนคาสเซ็ตเทปอันนี้ในปราสาท เพื่อ ไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนมาขโมยเห็นปะ
เอามา
พร้อมพร้อม
มาแล้วปิ้น
มาแล้วเหรอ
รู้สึกว่ารู้สึกเหมือนจอมยืดแปลก
กูขึ้นบนละไอ้
ลุกอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ที่ห้องเมื่อกี้ผิดทางว่ะ
ห้องเฮียอะไรเนี่ย
โอ้เห็นละเห็นมันละไปละ ไม่ไหนปิ้น
กูอยู่ห้อง นี่เนี่ย
อุ้ยตกใจ
อ๋อมันเชื่อมกัน
เมื่อกี้กูลงมาเมื่อกี้ลงมาตรงนี้เว้ย
มันเข้าไม่ได้
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยวิ่งแล้ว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 
ไปน้ำหมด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 
เมื่อกี้ก็
ไปน้ำหมด
<laughs> มันยากเกิน
ถ้าอยู่ในเขาวงกตเนี่ยถ้าเกิดที่ดูเดินดูเมื่อกี้มันไม่เจอมันเลย
มึงตายไหมเนี่ย
อย่าง
กูตายอ่ะทำไมกูตายอ่ะ
วิ่งมาที่เดิมแล้วลองมันตัวเขาวงกตที่นั่น
คือถ้ากูตายไอ้มันจะมาหากูเว้ย
เหรอ
ใช่มันจะกลับมาหากูแน่ๆ
อ๋อ
เดี๋ยวกูลองสำรวจห้องนี้แล้วกัน
เอ้าเจอทางเดินไปละ โอ้ไม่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 อย่ามานะอย่านะ ไม่เอา มาเร็ว
มันอยู่ไหนอะ
โอ้ทางตันด้วยเรียบร้อย
เฮ้ยมันบอกให้กูวิ่งเอ้า
ไอ้ชาติหมา ไอ้จัดชิบโผงตายหาชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ด
ไม่รอดหรอก
มันมีสองตัว
ยืนรอเลยสวัสดีเพื่อน
มันมีสองตัว ไอ้มีสองตัว
ตัวเลยเหรอ
เออไอ้ตรงไอ้ห้องนั้นมีอีกตัวหนึ่ง แล้วไปได้ด้วยไอ้ทางนั้นอ่ะ
ตรงขวานะ
เออ โอ้โห
โอ้ ลงไปได้ไหม
บอยเลอร์มันเข้าไปได้ป่าวะรู้วิ่งเข้าไปเลย
ได้ด้วย
ห้องเฮียอะไรเนี่ย มีเทียน
บาเรล วันนั้น
ยังอุ่นอยู่เลย หมายความว่าอะไร หรือเราต้องล่อมันเข้ามาในห้องนี้วะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ย
โอ้โหมันวิ่งเข้ามาได้ด้วย
โอ้ ที่ไหนวันนี้ โอ้ยตกใจเอ้ย
อย่า เอ้า
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วจ้า
วิ่งเข้ามาได้เหรอ วิ่งเข้ามาได้เหรอวะ
เอาวิ่งเข้ามาอยู่เมื่อกี้รอ
กูไม่กลัวมันละ
เป็นคนเลี้ยวขวาไปแล้วซ้ายขวา81393 81393เถอะ เข้า
เฮ้ยมีห้องต่อเฮ้ยห้องโอ้โห เฮ้ยมันไม่วิ่งเว้ย โอ้โห
บอกเหรอ
นี่ไงคาสเซ็ตเทป
เทป แต่ว่าบอกให้วิ่งเหรอ
เมื่อกี้เนี้ยมันเหมือนแบบหน้าจอมันยืดอะ
น่าจะยึดคือมันมาถูกเปล่า ต้องหา10เทปมานะเว้ย
ห้าแล้วห้าแล้ว ในเรื่องกูไม่รู้แล้วกูเก็บเทปให้ครบพอ
เฮ้ย
โอ้โห
เทปเทปเทป
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ตัวเลยใช่ไหม ตากูฝาดใช่ไหม
มี มีตัวหนึ่ง
ออกทีที่ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเมื่อกี้ที่กูเห็นหอบอกเข้าตาฝาดนะ
โอ้ยเหี้ยตู่
นั่นแหละดิตรงปะนะ ประตูปะ
ไม่มี
ไม่ใช่
โอ้โหไอ้โอ้โห
เฮ้ยชิบหาย ชิบหายละ ไม่ขึ้นมาเนาะหวังว่าไม่ขึ้นมานะ
ไม่ขึ้นหรอกกูนี้ก็อยู่กับมัน
อยู่กับมันมึงอยู่กับมันเลยเหรอ
ใช่เนี่ยแบบระยะเผาขน
อ้าวไอ้เหี้ย มึงรอดไหม
รอด
ทำไงอะ รอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะอุ้ย มึงตายใช่ไหม
ไม่ตาย รอด
อ๋อคือมันไม่สนใจมึงแล้ว
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
กูตายละ
เราจะต้องทำการ เห็นมึงแล้ว มันมีไฟทางตรงๆไปทางขวาเว้ยมีไฟอยู่
อีเหี้ยตกใจสัตว์เอ้ามึงขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เอ้ากูไม่ตาย
เอ้า อ๋อคือมึงขึ้นมารับกูหรืออะไร
ใช่ ใช่
โอ้ยเหี้ยกูนึกนิ้วอยู่ข้างล่างอยู่
นี่ไงคาสเซ็ตเทป
ตกใจเลยสัตว์
ก็มีแค่อันเดียวมั้งในเนี้ยกูว่านะ
เทียน
โอ้ย
ต้องมีห้องอีกวะ
ไอ้มึงระวังนะ
วิยัง
อยู่ใกล้ๆเลย
กูรู้ละ รู้ละกูรู้ละมัน
แม่งเอ้ย
กุญแจเดี๋ยวกุญแจมามันมาแล้วเอ๊ะมึงเนี่ย
จะฆ่ามึงกูไปทางซ้ายก่อนดีกว่าถ้างั้นนะ
เออเออเอาเลย คราวนี้พี่ทำไปต่อได้อีกเหรอ
มี นี่ไงช่องเนี้ย
อ๋อ ช่องนี้เรามาแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ข่าววงกตเว้ยนี่ไงประตู
อ๋อ อ๋อนี่ใช้กุญแจใช้กุญแจอันหนึ่งด้วยโอ้โห
อะไรเนี่ยคาสเซ็ตเทปอะ
อ๋อ
เนี่ย
เปิดพัดลมได้ด้วย
อะไร เปิดได้เหรอ
ไม่รู้มันกดได้อะ ทีม นี่คืออะไรอะ มันดูเฟี้ยวจังวะ
Wait for ไอ้นี่ไงไอ้ใน
ทำไมมึงดูมากกว่าคนอื่นวะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
นี่ไงที่กูเจอมันน่ะ
ตรงนี้เหรอ
นี่คันเซ็ตเทป
อีกอันเดียวเว้ย
ไอ้กูจะออกจากที่นี่กูจะออกจากที่นี่กูจะออกจากที่นี่กูจะออกจากที่นี
เทปอันหนึ่งอันหนึ่ง เทปอันเดียวเว้ย่ อย่ามาอยู่กับกุ้งนะ เฮ้ยเนี่ยเทปครบแล้ว
ซิกเทป
แล้วไงต่อ
นั่นเด็
อ้าว อ้าวไอ้สั้นจะบอกกูต้องทางออกอีกอะโอ้ตายแล้ว คุณเข้าทางไหนออกทางนั้น
เอ๊ะมันจะออกไงวะแล้วมันจะไปยังไงวะ มันต้องเอาเทปไปทำอะไรก่อน
น่าจะอย่างนั้นนะอุ๊ย
ป่า
The smell
โอ้โหให้วิ่งแบบนี้
ไอ้เหี้ยปีด double kill อะไอ้เหี้ย
เอาวีมามึงอะ
ออกนี้ได้ไหม
ออกแล้ว แค่นี้ใช่ไหม
จบแล้ว <laughs>
จบให้กูเถอะ
Breaking news เอเทียบ จบ N
แป๊บหนึ่งนะ today มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เกี่ยวกับพวก Mox Country อ๋อมีการลักพาตัวพาไปทำอะไรสักอย่าง
เอา
นี่ไง อ๋อ นี่มันเรียกว่าตัว The MCPD ไว้ไอ
คืออะไร
มันเป็นคล้ายๆไอปีศาจของ
SCP ป่ะ
เออ นี่ไงเขาบอกว่ามันถูกสร้างโดย Scientist ที่ชื่อว่าริชาร์ดแจ็คคิน มันเป็นสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่คน อ๋อ
โอ้ดูแล้วตาเขาให้คนละไอ้เหี้ย
Ripper นะครับ ก็อาจจะมีต่อนะ เพราะเขาบอกว่า the all flocks keep an eye out for the next Insult Weekly News ก็คือมันบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะจับตามองข่าวนี้ให้ดีๆนะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าอาจจะมีข่าวใหม่มาภายในสัปดาห์นี้ ก็อาจจะมีให้เล่นอีกตอนหนึ่งนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย ว่าถ้านับเนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่เรากรี๊ดไปหลายรอบมาก นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็นะ ช่วยกันหน่อยนี่ผมกับไอซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ